โลอาร์ตว่าไงวะ เป็นไงบ้างอะ
กูหาที่เช็คผลให้มึงได้แล้วนะ
เหรอ แล้วผมเป็นไงบ้างอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงอย่างเงี้ยหมีดิวะ กูลุ้นเยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ย อาร์ต ไอ้เหี้ยผลเป็นไง
มึงติดนิเทศศิลป์
ฮะ จริงเหรอ กูติดเหรอ กูติดเหรอ
เออ ก็เนี่ยดูให้อยู่เนี่ยกูดูให้มึงก่อนเลย
บางคนคือการได้ทำทุกอย่างให้เพื่อน
แล้ว มึงติดปะวะ
อย่ารู้มาฟังจากปากกูเองดีกว่ามา
โอ้ยสัตว์ลีลาเยอะนะมึงอ่ะ เออ เจอกัน อ่ะ เดี๋ยว <coughs> ยังไง ติดปะเนี่ย
ติด
แล้ว มึงไม่ดีใจหน่อยวะ
คือกูว่าจะดีใจเว้ย แต่แม่งเสือกติดที่เดียวกับมึงเลยคณะเดียวกันอีก
โอ้ย
บางคนคือการได้อยู่กับเพื่อนรัก
อยู่ที่เดียวกูมันทำไม
ขอบคุณนะคะอากงอาม่าพอรอรับแท็บเล็ตจากผู้ได้เลย แต่สำหรับฉัน ความสุขคือการได้หลุดพ้นจากกฎเกณฑ์ของโรงเรียนหญิงล้วน และบ้านที่มีแต่กฎระเบียบ เพื่อไปเจอกับสังคมใหม่ เพื่อนใหม่ แล้วก็ผู้ชาย
อาผู้ ลือทำอะไรของลือวะ
ขอบคุณค่ะ
มีเพื่อนรักก่อนมีคนรักนะ
อะไรนะ
มีเพื่อนก่อนมีแฟนไง แม่อยากให้ปริมมีเพื่อนก่อนมีแฟนนะ
เหมือนพ่อกับแม่เหรอ?